สมัครแล้วจะได้อะหยัง แม่ก็บ่ได้คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจ แต่อยากกิ๋นกาแฟลำๆ แค่นั้นเอง แม่ลงทุนแค่ครั้งเดียว แม่ไปเปิดบัญชีทิ้งไว้ พอไปเปิดอีกที <laughs> ดีใจ๋อะเจ้า เงินตั้งครึ่งแสนแล้วอะ ตื่นเต้นทุกรอบเลยเจ้า 1 เดือนผ่านไปอะ หน้าต๋าเปิ้นดีขึ้น จากตี้หน้าต๋าเปิ้นบ่ค่อยสดใสเนาะ แล้วพอเปิ้นมากิ๋นแล้วเปิ้นก็ดีขึ้น ธุรกิจของแม่เริ่มจากกาแฟเนี่ยเจ้า แม่ก็ถามว่าแม่บ่ชอบนะ บ่ชอบที่สุดเลย มันบ่ใจ้เฮาอะเนาะ อายุก็นักแล้ว จะทำไหวเหรอ เพราะว่าเห็นเด็กๆ ตี้บ้านน่ะทำออนไลน์กั๋น เฮาก็ดีใจ๋ว่า เออ เด็กเขาทำได้ แล้วเฮาแก่แล้วเฮาจะทำได้เหรอ พอแม่เข้ามาเรียนเนี่ย มันก็เป๋นจริงๆ แบบนั้น ต๋อนตี้แม่โพสต์ไปนะเจ้า มีคนมาทัก แล้วแม่ก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นทัก แม่บ่ฮู้เลยว่าเพจเนี่ยมันเป๋นอย่างใด เปิ้นไปทักแม่ตี้เพจ แม่ก็ไลน์หา บ่ฮู้อย่างใด แม่ก็บอกว่าแอดเป๋นเพื่อนแม่หน่อยนะ พอเขาแอดมา ดีใจ๋ ข้างนอกบ่ฮู้ แต่เฮาออนซอนเนี่ยฮู้ ถ้าอยากจะฮู้ว่าออนซอนดีอย่างใด มาเป๋นครอบครัวเดียวกับเฮา มาเป๋นสมาชิกเฮานะเจ้า ก๋านเป๋นสมาชิกของออนซอนเท่ากับเป๋นเจ้าของของออนซอนได้ตวย ขอทุกๆ ท่านมั่นใจ๋เลยเจ้าว่าออนซอนของเฮาเนี่ยตอบโจทย์หื้อลูกค้าได้ดีจริงๆ ทั้งเรื่องก๋านเกษตร ทั้งเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความสวยความงามตวยเจ้า